This is Rajadamnern.
หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับขุนเข่าพลังม้ายอดมวยเข่าจากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ครับนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่มาเปิดตัวที่ RWS แห่งนี้ครับเจอกับเอลบุสวีน่า Muay Thai ครับต้องบอกว่าสุดยอดนักชกไร้พ่ายจากรัสเซียครับ
อู้ เอาละฮะเปิดมายกแรกนี้ต้องบอกว่าไม่รอครับดูครับ
โอ้โห
แม่นักชกจากประเทศรัสเซียครับไม่รอช้านี่คือโอกาสสำคัญในชีวิตครับขึ้นมาชกในรายการ RWS ครับหนึ่งสองแล้วตามมาด้วยเข่าครับเอายังไงครับพี่แชมป์เปิดมาแบบนี้
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
โอ้โห แบบนี้นี่ได้เรื่องแน่ครับแต่ดูนึกว่าทางเอลบรูสนี่จะเป็นหมูนะครับให้
โอ้โห
โอ้โห
แล้วครับ โอ้โหหนึ่งเล็กๆครับโดนเข้าไปครับแม่ชักจะนี่จะบอกว่าไม่ง่ายซะแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหดูเหมือนไม่มีอะไรครับนี่คือแชมป์โลกคิก Boxing นะครับแล้วก็แชมป์ Muay Thai จากรัสเซียครับสิบห้าครั้งครับ Muay Thai ของเขานี่ไม่แพ้ใครครับชนะรวดเลยถือว่าไม่ธรรมดาครับนักชกรายนี้
เอาละครับต้องมาดูฮะการแก้เกมของหนึ่งล้านเล็กครับแม่เปิดมา ผ่านไปแค่นาทีเดียวครับหนึ่งล้านเล็กเองอาจจะคอยคอยดูครับแล้วดูฮะ
โอ้โห นี่ไงขุนเข่าพลังมา
นี่ฮะจังหวะเด้งตีแบบนี้ฮะความน่ากลัวของเขาโอ้ดูการล็อกครับแม่
โอ้โห
เบอร์สถึงกับมองกรรมการหรือว่าช่วยด้วยหรือเปล่าครับจังหวะนี้
เป่าปากด้วยเอาศอกแชมป์โอ้โห
โอ้น่าจะไม่เคยเจอครับลูกล็อกแบบนี้ครับโอ้ย
โอ
โอ้้ย
ยโอ้
โอ้ยหล่นเลย
เอาแล้ว
ย
โอ
โดนศอกบวก้
โอ้โ
ศอก
โอ้
ห
ย
โอ
ต้องนับเลยครับ
้
เผลอนิดเดียวพลาดนิดเดียวครับหนึ่งล้านเล็กฟังกรรมการนับไปแล้วครับกรรมการชนิน
เอาครับ นับถึงแปดครับสู้ต่อครับ
โอ้โห โอ
โอ้มาแล้วเป็น
้
back kick ครับเอายังไงครับแม่นักชกคนนี้ประมาทไม่ได้จริงๆครับอย่างที่บอกครับว่านักชกที่ดีที่สุดในโลกอยากหาไม่ต้องหาที่ไหนแล้ว
โอ้โห
RWS เท่านั้นครับเปิดมาแบบนี้แม่ก่อนชกแฟนๆบอกว่าหนึ่งล้านเล็กสบายหรือเปล่าวันนี้ไม่สบายผมบอกเลยยังไงครับแม่โดนหนึ่งสองสามแบบนี้โอ้หนึ่งล้านเล็กแต่เดินแล้วครับเหมือนจะฟื้นแล้วครับเอาบวกสองมาอีกทีนึงครับโอ
โอ้โห เอาเอา โอ้โห เกมเปิดโอ้ยโอ้ยสองแล้วบวกแล้ว
้
โอ้โห้
โอ ไม่ธรรมดาครับโอ้โหศอกของเอลบุสครับ
โอ้โห
แล้วดูครับจังหวะเอาครับล็อกครับเหมือนว่าจะฟื้นหรือยังครับ
เอาแล้วไอ้
หนึ่งแล้วตีครับเอาคีบ
ลากมา
คีบลากมาลากมาเสียบครับเอาครับ
เสียบ เอลบุตเอลบุตยังไงครับหันเหลี่ยมขวางแล้วเสียบเข้าไป
โอ้โห โอ้ แต่ที่แน่ๆแตกแล้วครับทางด้านหนึ่งล้านเล็กครับ
อ้า
โอ้โหเลือดมาโอ้ยศอก
ว แม่อ้าวดีคนละอย่างครับจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าหนึ่งล้านเล็กต้องประชิดตัวและใช้เข่าแบบนี้ครับโอ้แต่ดูครับ
โอ้โหตีเข้าไปโอ้โห
โดนขวางหน้าแบบนี้ครับเหมือนจะเปิดช่องทางให้หนึ่งล้านเล็กเป็นเรียกว่าเป็นโอกาสสำคัญของเขาหรือเปล่าครับโอ้มีแข้งขวามาทีนึงครับอ่ะเอลบรูซต้องวนแล้วครับเจอลูกบุกลูกเดินของหนึ่งล้านเล็กยังไงดีครับฟื้นแล้วครับ
โอ้โห เสียบเข้าไป เอา
ฟื้นแล้วอู้ศอกกลับมาอีกทีนึง
โอ้ยศอกกลับแม่บล็อกได้บล็อกได้
โอ้น่ากลัวครับจังหวะศอกกลับหรือ
โอ้โห
ศอกของเอลบุสครับตอนนี้ตั้งรับครับเจอเตะเจาะยางต่อยหมัดคืนมาครับเอลบุส
เอา
เดินต่อหนึ่งล้านเล็ก
ลุยเข้าไปครับ
เดินเข้าไป
เสียบปลายยกเอาดูครับโอ้ศอกของเอบุยังน่ากลัวอยู่แต่ว่าดูจังหวะเสียบแหลมๆครับหนึ่งเล็กขุนเข่าพลังมาเดินกระซวกเข่าแต่ว่าเอบุยังไม่ยอมให้จับมีหมัดติดเบรกเอาไว้
เอาแล้วครับไม่ตอนนี้เดินแล้วครับหนึ่งล้านเล็กไม่สนใจอะไรแล้วครับโอ้โหมาศอกขวามาอีกทีหนึ่งบอกคุณมีศอกฉันก็มีเหมือนกันแล้วเดินหน้าต่อครับเอลบุสหาจังหวะถอยมาล็อกไว้แบบนี้ยังไงตีได้ไม่ได้หันหลังแบบนี้โอ
โอ้โหลูกบวกศอก โอ้โห ลาก ลาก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 โอ้โห สามนาทีที่คุ้มค่าจริงๆครับโอ้โห
้ โห
โอ้เดือดครับเดือดครับ
ทีที่ต้องบอกว่ามันจริงๆแล้วก็ลุกไปไหนไม่ได้ครับเดี๋ยวดูคะแนนกันหน่อยดีกว่า
อ่าครับคะแนนที่ออกมาครับแน่นอนครับพอมีนับนี่ก็สิบต่อแปดครับเป็นเอลบุสที่ได้นับแล้วก็ชนะไปในยกแรกครับ
โอ้โห เอา เอา
อ้าวชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งล้านเล็กไม่ไม่รอช้าแล้วนะครับคะแนนเสียเปรียบสองแต้มไปแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องเอาคืนแพ้ไม่ได้สักยกครับโอ้ยดูครับแม้แต่เอลบุสเองก็ยังน่ากลัวอยู่ครับโอ้โหดูฮะการบุกของหนึ่งล้านเล็กครับตอนนี้ไม่รอแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่ครับเป็นการต้องบอกว่าอย่างที่เห็นครับสถานการณ์ยกแรกเนี่ยเป็นรองครับออกมาเร่งเลยครับ เดินครับอ้าวเจอเจอหมัดของทางด้านเอลบุสเหมือนกันครับศอกกลับอีกแล้วครับ
โอ้โหศอกกลับ โอ้โหจังหวะนี้ครับแต่กรรมการ กรรมการชนินครับกรรมการนรินทร์ครับพยายามจะเบรกครับลุยต่อหนึ่งละเล็ก ดูครับตามหลังอยู่สองแต้มต้องได้นับเป็นอย่างน้อยแล้วครับถ้าไม่อยากแพ้ลุยเข้าไปวิ่งศอกเข้ามาโอ้โห
โอ้ โอ้โหลูกบวกศอกแบบนี้ครับโอ้นี่ฮะแล้วดูฮะหมัดของเอลบอสก็ยังคงน่ากลัวอยู่ครับ
เอาเอาโดนหมัดเหมือนกัน โอ้
นี่ฮะคือการปรับสไตล์ของหนึ่งล้านเล็กครับไม่ได้มีเพียงแค่เข่าไม่ได้มีแค่ในครับต้องอาวุธนอกต้องมาแล้วครับดู back kick มาเต็มๆครับมีเข่ามาอีกทีนึงครับไม่ง่ายแล้วครับวันนี้ไม่ง่ายแล้วครับหนึ่งสองสามบวกกันแบบนี้
แบ็คคิกมา อ้าวบวก ไม่ง่าย
โอ้โหนี่ครับแม่ต้องบอกว่าสุดยอดครับคู่เปิดหัวนี่ไม่ใช่คู่ชิงของเรานะครับ
อ่าฮะ
คู่ชิงเนี่ยยังต้องบอกว่าเดือดกว่านี้แน่ๆครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับต่อยหมัดครับเอลบุสเดินต่อทางด้านหนึ่งล้านเล็กครับ
ดู แม่คุณ
โดนแล้วทนได้ครับโอ้โหเอลบุสเอาหมัด
โอ้โห โอ้โหโดนโดน โอ้
โอ้
โหไม่เอาโดนศอกเหมือนกันมันลูกพลิกแพลงของไอ้บุญนี่น่ากลัวแต่ว่าหนึ่งล้านเล็กพยายามจะเดินจามศอกครับสับเข้าไปขวางหน้าไว้ก่อนมือยาวๆครับเบียดเข้าไปไอ้บุญหลวงท้องหนึ่งล้านเล็กคำแล้วสับศอกเอ้าโดนโอ้โห
โอ้โห โอ้โหแม่หนึ่งล้านเล็กต้องบอกว่าแผนการชัดเจนแล้วครับตอนนี้พยายามเดินดันให้อยู่ในเชือกแต่พอติดเชือกเอลบุสเองก็มีลูกลูกดื้อครับลูกบวกลูกเทียบยุทธระดับแบบนี้นี่ครับ
ดุมาก ขวาไป แข้งขวาโอ้โหขวาอีกเอ้า
โอ้โหดีครับแข้ง
โอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าเตะเต็มๆครับ
โอ้โห
โอ้โห แม่ต่างฝ่ายต่างวิดเข้าไปครับเตะขวาต่อยขึ้นเอลบุสแทงเข่าครับดันออกมาสับศอกโอ้โหนี่เขาก็สู้เต็มกำลังเหมือนกันครับเอลบุส
โอ้โหเหลืออีกสี่สิบวินาทีเศษๆตรงนี้ครับหนึ่งล้านเล็กยังคงเปิดเกมครับแต่ว่าแข้งซ้ายเอบุตเบรกเอาไว้หนีหมัดไม่ถึงหนึ่งล้านเล็กมือยาวๆครับเปิดทางขวาขยับไม่ได้ไม่ออก back kick อีกแล้วครับเอ้า
โอ้ โหโอ้โหเรารับอาวุธแบบนี้ครับแม่หนึ่งล้านเล็กเหมือนจะช้าลงหรือเปล่าแล้วดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมา
ดู ครับ
เมาเมา
นี่ครับ
เมาสะบัดหัวแล้ว
แม่มวยมาประมาทไม่ได้จริงๆครับในขณะที่บอกว่าช้าเป็นไงโดนศอกขวาไปทีนึงเอาและอาบุสเองก็ไม่สนใจครับดูครับ
ฟื้นไม่ฟื้น เล็ง หนึ่งล้านเล็กเล็งเล็งโอ้ยโดนบวกเหมือนกันบวกเข้าไป
พยายามหาลูกบวกลูกศอกอีกทีบวกกันแบบนี้ยังไงบวกกันแบบนี้
สับเข้าไป
โอ้
ยังไงโอ
โอ้
โอ้โ
ยัง
้
ห
ยัง
จมูกไม่รู้มีอะไรแดงๆติดอยู่หรือเปล่าครับนั่นแหละแล้วยังคงเดินต่อโดนศอกกลับไปทีนึง
ยังไม่พอ สับศอก เอา
แลกกันแลกกันไปครับโอ้โหสับศอกศอกมา
โอ้โห ฟัน
หมัดโอ้โหไม่ใครก็ใครแล้วครับแบบนี้ครับ
โอ้โห ยังไม่หยุดยังไม่หยุดลุยเข้าไปต่อ้
โอ
หนึ่งล้านเล็กโอ้เออพุทธเตะซ้ายหนึ่งล้านเล็กจะศอกศอกไม่ได้ครับว่า
โอ้โห
มันจริงๆครับว่าเดือดสะเทือนโลกแล้วครับคู่เปิดหัว
ที่เนนางของใครก็มาครับ ไปดูกันครับว่าคะแนนยกที่ผ่านมาโอ้โหคะแนนออกมานี่ไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับเป็นทางด้านหนึ่งล้านเล็กที่ชนะคืนได้บ้างครับ
ชัดเจนนะครับหนึ่งล้านเล็กถ้าไม่มีน็อกไม่มีนับนี่ไม่มีคำว่าชนะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหแต่ดูครับอาเบิร์สเองก็ยังคงใช้จังหวะดักเหมือนเดิมครับแกคุมเกมมาสองยกแล้วครับโอ้แล้วดูฮะหนึ่งล้านเล็กยังคงเดินอ่ะยังไงโอ้โห
โอ้โห
ศอกมาแต่ละทีนี้ต้องบอกว่าน่าเกลียวน่ากลัวทีเดียวครับเอายังไงฮะโอ้ยแตกแล้วหรือเปล่าครับเอาแล้ว
โอ้แตกเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วเลือด
แตกแล้วครับตอนนี้
เลือดมาแบบโอ้ยโอ้ยสุดสุดเอาแล้วครับเลือดมาแบบนี้นี่หัวใจเป็นยังไงอาวุธหนึ่งล้านเล็กลุยเลย
โอ้ย
โอ้โหโดนศอกครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
เอาต่อครับโอ้ ย ลอยเลย จบเกมครับ เหลือเชื่อโอ้
เรียบร้อย
หนึ่งล้านเล็กแพ้น็อกครับ
โอ้
เอลบุสวีน่า Muay Thai ตัดศอกครับศอกกลับเอาชนะน็อกหนึ่งล้านเล็กจิตลงไปในยกที่สามครับ สี่สิบแปดวินาที
โอ้เหลือเชื่อครับ อ่า
ช็อกโลกจริงๆครับโอ้โห
โอ้นี่ครับเป็นจังหวะกำลังจะบุกนะครับโอ้โหเลือด
โอ้ละดูครับ โอ
โอ้โห
้ อ่ะมาดูไฮไลท์รวมก่อนนะครับโอ้อ๋อนี่ฮะ
นี่ครับโอ้โห
ศอกกลับครับโอ้เต็มเต็มครับลูกปิดจ็อบเลยทีเดียวครับ
นี่ครับ
โอ
โอ้
พยายามมาหลายครั้งแล้วครับ
้ แม่สวยงามจริงๆครับ
นี่ครับโอ้โห นี่แหละครับ Muay Thai ครับพลาดนิดเดียวครับไม่มีโอกาสแก้ตัวครับจังหวะเปิดเกมรุกนี่หนึ่งล้านเล็กนี่ทำได้ดีครับแต่ว่าดูจังหวะสวนกลับจังหวะโต้ของเอลบูชครับปิดเกมได้เลยครับนี่จังหวะสับศอกหนึ่งเล็ก อังทำได้ดีมากครับในเกมของเขา
โอ้แล้วดูลูกนี้ครับโอ
นี่ครับ นี่เลยครับโอ้โหนี่ครับ
้เต็มเต็มครับ
นี่แหละครับความร้ายกาจของอาวุธ Muay Thai ครับศอกกลับ หิรันม้วนแผ่นดิน
Knockout Blue Corner Elbrus Winner Muay Thai.